ลีนแท่รู้ึ่าพอแล้วมันทำซ้องแต่สงวนตัวสบายดีสบายดีพี่พีเอฟซีมอทุกคนตอนนี้อยู่บนดอยก็หู้สึกว่าอากาศเริ่มเย็นลงแล้วนะแบบมีลมตลอดฮะนะที่จริงตอนเศร้านี่ก็อากาศดีเนาะแต่ว่าลมแหงเนาะ ในทางหลังน้องเปียก็ตอนนี้ก็มีลงแบบเออวิววิววิวอยู่นะแต่ว่าส่วนเศร้าเศร้าเนาะกับตอนแรงต้นคำน,นะรู้สึกว่าแบบอากาศนี่เย็นลงมากเลยเนาะที่น้องเปียพาพี่ผีมาเข้าป่าในมื้อน,นี่น้องเปียก็มาตังหามาไม่ปลาสักนิดหนึงนะ่งเนาะที่มีรสชาติส้มน,นะรู้สึกว่าน้องเปียก็ยากินเนาะเพราะว่าส่วนนี่ก็ยู่บนดอยก่อนหลายนะซึ่งคนอาคานี่ก็ จะเก็บมาไห้อยู่เฮือนเนาะบางคนก็จะเก็บไว้หลายเพราะว่าต่อไปเขาก็จะตีเข้าจะปีเข้าฮะนะส่วนเวลานั่นก็จะเป็นส่วนที่เหาามือเนาะแล้วก็อาคาศก็ฮอนฮนะแล้วก็หูสึกไว้ยากินส้มแต่ว่าที่น้องเปียพาพี่ๆเข้าป่าในมื้อนี้น้องเปียก็จะบ่กเก็บไว้หลายนะสิะเอาพอที่เห่าพอกินไปกันเลย าก็ได้ไหลพงสมควรเนาะจะมีโตพอดี่ะนะก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ตัวสีแดงอันนี้อยกไกย่ยำนิดนึงเนาะก็เลืมแดงแล้วส้วมที่น้องเปียพาพี่ๆตังหาในมื้อนี้ก็คือสมพดหรือว่ามาพดนั่นเองเด้อพี่น้องเนาะหลายคนก็อาจจะเคยเห็นแล้วเนาะก็อาจจะมีไหลทองทิ้งอยู่เนาะสำหรับมาพดเนาะ ตอนนี้น้องเปียกก็จะกินแล้วนะดูดิยูยูมัดส้มเนาะอันนี้ภาษาเราเอินว่าสมพ์ภาษาคาเอินวาสีมาเนาะแต่ว่ายูในมัดส้มนะจะมีแมงละลายอย่างเลยเนาะหลายคนอาจจะคิดว่าโอ้ยเสาดอยนี่จะกินแมงอันนี้เข้าไปหรือบอเนาะที่จริงเขาก็กินเข้าไปได้นะปกติก็กินเนาะแต่ว่ามัมน จกขิวๆเนาะแต่สำหรับน้องแกเรีย่ยหอมอะนะที่จริงเขาก็กินได้แล้วก็แมงก็กินได้ะนะประเทศส้มนี่จะมีมักไหมไหลเอ,อจะมีแมงไหมไหลชนิดเนาะที่มักกินส้มแล้วดูสิเต็มเลยอยู่ในนี่เนาะทางมีลูกมีหลานเนี่ยนมาเป็นบ้านเป็นเมืองเลย <laughs> เขาก็ยีไปยีมาจนให้แกมันออกหรือว่าล้นเนาะ แต่ว่าภาษาคาเอินวันแหล่สิวันแหล่เนาะภาษาคาเด้ยอยัน,นี้เนาะในยีแล้วก็เข้าก็จีเอาออกกลางมันนะโอ้ยน้ำลายย้อยแล้วโต๊วสีขาวๆนี่แหนส้มเนาะ ขี้ตักบวงอ่ะค่ะเนี่ยเอาเอาบวงจานเล็กมากินแล้วบ่แซ่บไดต้องแม่นเอาบะตองเท่านั้นเนาะเก๋เนาะอาจารแซ่บลองเบิ่งขี้มือไปอู้แซ่บล่ะอ่าอย่าอ่ะนั่นหมกนี่นะ คือจ <istles> ีแมงกินอันนี้เข้าไปเราก็จะได้เข้าของนางทันทีเลยตอนนี้รู้สึกว่าแบบอิมแล้วก็ยังแยกินอีกนะลีนแท้รู้สึกว่าพอแล้วมันซ้อมแต่สงวนแต่ว่ามันหอมพอแล้วยูซ้อมอันนี้ก็จะมีแมงไหมมาไปจักมาไปตองนะแต่ว่าแมงไหมที่ไปจับไปตองเขาก็สามารถกินได้เลยเนาะเมื่อกี้ตอนนอกเปียก บบได้ในเธอฮะนะก็มาเบิงยูพวสงสมพดแล้วก็จะมีแมงละลายสัยนดิษน้องเพียรยังไปยังมาตรงยุงตรงยองฮนะแต่ว่าน้องเปียอ่าน้องเปียแหลกออกมานะเนาะแหลกอันนี้ภาษาคาเดินแล้วก็ก็แสดงว่ามันจับปนกันที่ยูพี่แล้วเนาะแต่ว่าน้องเปียกินเข้าไปแล้วกูซิบกระดึ๊บแซมเนานะมันนวัวอีกแล้วก็มันหอมหอมกินอนะ่าแมงตัวนั้นเนาะน้องเปียร์ก็พูดว่าอืน่นเท่าไหนนะแต่ภาษาคาน้องเปียร์พูภาษาคาเอิ่นว่าแมงที่จับอยู่ในสมพดกับอาเชียเกเนาะอาเชียเก ตอนนี้รู้สึกว่าท้องน้องเปียนี่อิ่มแท้อิ่มมานเนาะแต่ว่าซุปน้องเปียนี่ยังย่างอยู่เพราะว่าเห็นสโพดที่อะไรน้ำลายน้องเปียก็ย่อยตลอดพี่พีเอซที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ห้ามกืนน้ำลายเด้อ สีมานหรือว่ามาพดส่วนนี้ก็ของคันวันหลายพิเศษเนาะปีหนึ่งมีเถื่อหนึ่งมีแต่ใกล้ส่วนนี้ก็อาจ่าบบมีแล้วนะแต่ว่าสาวอาขาก็มีวิธีแบบเออเขาสามารถกินได้ในระยะเวลาที่เยาวนานะนะส่วนที่มีละหลายก็คือส่วนนี้แหละเนาะตัดมาแล้วก็เขาก็ถูหรือว่าเอาแกนออกจะพวงะนะแล้วก็เขาก็ไปตากแห้ง รางแห้งแล้วก็เฮาก็เก็บไวบอนที่ลมบรสามารถเข้าได้นะเก็บ้อยูถงยางหรือว่ากระป๋องอันใดอันหนึ่งก็ได้นะแต่ว่าให้มันแจกดีเนาะที่เฮาจะกินเฮาก็แช่ไวประมาณ15นาทีเนาะเพื่อให้ลดส้มที่ติดอยู่ในแกนให้ออกหลังจากนั้นเฮาก็สามารถกินทันทีได้เลยเนาะก็เฮาใส่แกงป่าหรือว่าใส่ตำส้มมะฮงไม่หยังตาตังก็ได้เซนกัน ถ้าพี่ๆเพ,พื่อนๆผู้ใดชอบก็สามารถฮ็ดตามได้เลยเนาะมันก็บร,ริยายส่วนไหนอยู่ในเมืองน้องเปียว,าว่าน่าจะบ่ค่อยเห็นเนาะเพราะว่าสมพศหรือว่ามาพศนี่เขาจะบร,ริ้ปุ้งเนาะที่ตั้งแต่เกิดมาน้องเปียก็บกเคอยเห็นผู้ใดปุ้งนะแต่ว่าอยู่เมืองงหญ่ๆน้องเปียก็โบกงูก็เขาก็อาจจะปลูกเนาะแต่ว่าที่บ้านน้องเปียก็คือเอาอยูตามธรมรมชาตินี่เลยเนาะปีละค้างเด้อพี่น้องเนาะ ใครที่ชอบเดินป่าถ้าพบเห็นก็เอามากินได้เลยเนะคะหอมาะสมนแน่นอนอน,น้องเปียก็ต้องครอบใจพี่ๆเพื่อนๆเอฟซีเมื่อทุกคนนะที่คอยให้กำลังใจน้องเปียตลอดคลิปนี้น้องเปียก็ขอลาพี่ๆไปก่อนเดอ้อพบกันในคลิปต่อไปบ๊ายบาย,บาย